สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับคอมเมนต์นี่ครับ ผมมีงบอยู่ 40,000 ช่วยแนะนำหน่อยครับ ว่าควรเล่นตัวไหนดี ที่สามารถอยู่ได้นานๆ และยังไม่ตกรุ่น ถ่ายบุคคล รวมถึงบรรยากาศรอบๆ เล็ง Canon RP ไว้ มันจะคุ้มไหมครับ อันนี้ที่เอามานี่คือกล้องตัวนี้พี่ใช้มานานกว่าเกิน 10 ปีครับ เป็น DSLR นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ mirrorless นะครับ ที่เอากล้องตัวนี้มาให้ดูเพราะว่าเนี่ยที่สามารถอยู่ได้นานๆ และไม่ตกรุ่น คือจริงๆคำว่าอยู่ได้นานๆ ไม่ตกรุ่นเนี่ยมันพูดยากนะมันพูดยาก คือพูดยากจริง เพราะอย่างกล้องตัวนี้พี่ก็ยังใช้ทำงานอยู่นะครับ ใช้อยู่ทุกวันจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อย่างตรงเนี้ยเอามาอีกแล้วอย่างเนี้ยครับ ZV-E10 เนี่ยก็คือเป็นแค่กล้องเสริมอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ถ่ายวิดีโอตอนไป outdoor ตอนอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย ก็แค่นั้นเอง ซึ่งก็ไม่ใช่กล้องหลักนะครับ กล้องหลักจริงๆของพี่ก็คือตัวนี้นะครับ อายุ 10 กว่าปีแล้ว ตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่วันเปิดตัววันแรกเลยครับ ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ ถามว่าใช้ได้นานไหม นาน แต่ตัวนี้พี่เปลี่ยนชัตเตอร์ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว ก็ถ่ายไปประมาณ 300,000 กว่าช็อตนะครับ เปลี่ยนทั้งระบบมอเตอร์ เปลี่ยนทั้งชัตเตอร์ รวมไปเสร็จแล้วก็ประมาณ 30,000 ซึ่งตอนนั้นก็ตัวนี้ก็ไปอยู่ในศูนย์ Canon ก็ประมาณครึ่งเดือนรออะไร พี่ก็เลยได้กล้องใหม่อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าบังเอิญมีงานเข้ามาก็เลยต้องซื้อกล้องอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นพี่ก็เลือกระหว่างตัว 6D กับตัว 80D แต่พี่เลือก 80D จริงๆ 2 ตัวนี้ห่างกันไม่ถึงหมื่น ซึ่งตัว 6D เป็นกล้อง full frame แล้วก็ตัว 80D เป็น APS-C คนขายยังงงเลยว่าเพิ่มเงินไม่ถึงหมื่นได้ 6D แต่ทำไมพี่เลือก 80D แล้วก็ซื้อ body มาอย่างเดียวด้วยตอนนั้น เพราะว่าพี่มีเลนส์ของ Canon มีครบทุกช่วงนะครับ ต้องการแค่ body เพราะว่าตอนนั้นไม่มีกล้อง แค่นั้นเอง แล้วก็ที่เลือก 80D ตอนนั้นก็คือแค่อย่างเดียว แค่เหตุผลเดียวก็คือจอที่ flip ได้ 80D จอแบบนี้ครับ จอ flip มาด้านข้างได้ ซึ่ง 6D จอก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้เลย ไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับ นั่นคือเหตุผลที่เลือก 80D แต่จากคอมเมนต์บอกว่าเล็ง Canon RP ไว้นะครับ ซึ่งพี่เคยพูดถึงตัว RP อย่างเดียวด้วยนะสำหรับการถ่าย Portrait ด้วย จริงๆ ตรงกับคำถามเลยนะ รวมถึงเปรียบเทียบ Canon RP กับตัว A7 Mark II แล้วก็ Canon RP เทียบกับตัว R50 ด้วย แต่อันหนึ่งพี่ยังไม่เคยเทียบเลยก็คือ Nikon Z5 นะ วันนี้ก็เลยจะเอาตัว Canon RP นะมาเปรียบเทียบกับตัว Nikon Z5 เพราะว่าอะไรวะ เพราะว่าทั้งคู่เป็นกล้อง Full Frame เหมือนกัน มาเริ่มกันที่วันเปิดตัวนะครับ ตัว Canon RP เนี่ยจะเปิดตัวก่อนนะครับ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะปี 2019 ซึ่งถือได้ว่าเป็นกล้อง mirrorless full frame ที่ราคาถูกที่สุดณเวลานั้นนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ 34,190 บาท ก็ถือว่าถูกมากเลยนะ พี่ก็ยังรู้สึกว่าตัว RP ก็ยังเป็น full frame ที่ราคาถูกมากอยู่ดี ซึ่งตัว Nikon Z5 นะครับ เปิดตัวหลังจากนั้นมาอีกประมาณ 1 ปีนะครับ ในวันที่ 24 กรกฎาคมปี 2020 นะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับก็สูงกว่านิดนึง แล้วก็น่าจะเกินงบ 40,000 นะครับ แต่พี่รู้สึกว่าเพิ่มอีกนิดนึงก็น่าจะดีนะ ซึ่งตอนนี้ตัว Z5 นะครับราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ ทั้ง Canon RP ทั้ง Nikon Z5 เนี่ยเป็นกล้องสไตล์แบบเนี้ยเป็น DSLR นะครับ แต่เป็น mirrorless ซึ่งตัว Canon RP เนี่ยจะได้ไฟล์ที่มีความละเอียดมากกว่านะครับ อยู่ที่ 26 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัว Nikon Z5 เนี่ยมีความละเอียดแค่ 24 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ต่างกันประมาณ 2 ล้าน 2 คะแนนแรกนี่ยกให้ตัว Canon RP เลยนะ ก็คือ 1 ราคาถูกกว่า 2 คือได้ไฟล์ที่ใหญ่กว่านะครับ ถัดมาคือค่า ISO นะครับ Nikon Z5 จะได้ค่า ISO ที่สูงกว่านะครับ ISO ที่สูงที่สุดอยู่ที่ 51,200 นะครับ ISO ต่ำสุดที่ 100 นะครับ ส่วน Canon RP เนี่ย ISO สูงสุดได้แค่ 40,000 นะครับ แล้วก็ต่ำสุดได้เท่ากันที่ 100 นะครับ ข้อถัดมานะครับคือในเรื่องของระบบกันสั่นนะครับ ซึ่งตัว RP ไม่มีระบบกันสั่นนะครับ ซึ่งของ Nikon Z5 ก็จะได้คะแนนตรงนี้ไป เพราะว่าตัว Nikon Z5 นะครับจะมีระบบกันสั่นในตัวแบบ IBIS นะครับ เป็นแบบ 5 แกนนะครับ แล้วก็สามารถกันสั่นได้ถึง 5 stop มาถึงเรื่องระบบโฟกัสนะครับ อันนี้ต้องยกให้ตัว Canon RP เลย ตัว Canon RP นะครับ ถือว่าเป็นกล้องที่มีจำนวนจุดโฟกัสเยอะมากนะครับ มีจำนวนจุดโฟกัสมากถึง 4,779 จุดนะครับ ส่วนตัว Nikon Z5 เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัสแค่ 273 จุดนะครับ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีระบบโฟกัสแบบ Face Tracking นะครับ Eye Tracking เหมือนกันนะครับ แต่ของ Canon RP เนี่ยมี Face กับ Eye Tracking แค่กับคนเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะสู้ของ Nikon Z5 ไม่ได้นะครับ เพราะว่าของ Z5 เนี่ยเขามีทั้งสำหรับคนด้วย แล้วก็มีทั้งสำหรับสัตว์ด้วย ก็เพิ่มสัตว์เข้ามา แต่ถ้าเราเอาไปถ่ายภาพ portrait อะเราไม่ถ่ายสัตว์อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราถ่ายคนอย่างเดียวก็ตรงนั้นก็ตัดไปนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของตัว Nikon Z5 แล้วกันนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือในเรื่องของจอนะครับ จอนี้ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ของ Canon RP เนี่ยได้ตรงที่เป็น Vari Angle นะครับ เป็นแบบ Touch Screen นะครับ แต่มีขนาดของจอที่ 3 นิ้วนะครับ ส่วนของ Nikon Z5 เนี่ยจะได้เปรียบตรงที่มีจอที่ใหญ่กว่านะครับ อยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับ แต่จอของ Nikon Z5 จะเป็นแบบ tilting นะครับ ไม่สามารถ flip ขึ้นมาเป็น 180 องศาได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อเสียเปรียบนิดนึง แต่ถ้าเราเอาไว้ถ่ายคนอื่นนะครับ จอที่เป็น Vari Angle หรือจอที่ flip 180 องศา เพื่อให้เห็นตัวเองเนี่ยก็คงไม่จำเป็นนะ จริงๆแล้วอย่างเงี้ยอย่างที่พี่ใช้เนี่ยคือจอมันติดกันนี่เลยนะ คือจอไม่สามารถทำอะไรได้เลย จริงๆแล้วพี่ใช้ช่องมองภาพอย่างเดียวด้วย จอนี่คือไม่ได้ใช้ในเรื่องของการถ่ายภาพเลย ใช้กด preview ดูรูปเฉยๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความละเอียดของจอเนี่ยทั้งคู่มีความละเอียดเท่ากันนะครับที่ 1.04 ล้าน dot แล้วก็ทั้งคู่มีช่องมองภาพหรือ viewfinder เหมือนกันนะ เพราะเป็นสไตล์เดียวกันก็คือเป็น DSLR นะครับ ซึ่งช่องมองภาพของตัว Nikon Z5 นะครับจะมีความละเอียดสูงกว่านะครับ อยู่ที่ 3.69 ล้าน dot นะครับ ส่วนช่องมองภาพของ Canon RP เนี่ยมีความละเอียดที่ 2.36 ล้าน ซึ่งอันนี้ก็ต้องยกให้ Nikon Z5 ที่มีความละเอียดของช่องมองภาพที่สูงกว่า มาในเรื่องของ Speed Shutter นะครับของ Nikon Z5 ก็มีความเร็วของ Speed Shutter ที่สูงกว่านะครับ Speed Shutter ที่สูงที่สุดนะอยู่ที่ 1 ต่อ 8,000 วินาทีนะครับแต่ของ Canon RP นะ Speed Shutter ที่เร็วที่สุดอยู่ที่ 1 ต่อ 4,000 วินาทีนะครับแต่ในเรื่องของความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ย Canon RP ก็จะชนะนะครับสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ 5 ภาพต่อวินาทีนะครับส่วน Nikon Z5 เนี่ยสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้น้อยกว่านิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ 4.5 ภาพต่อวินาที ถัดมาคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับของ Nikon Z5 เนี่ยต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับสามารถถ่ายภาพได้ถึง 470 ภาพนะครับแต่ของ Canon RP ต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้แค่ 250 ภาพเท่านั้นเองก็เกือบครึ่งนะครับก็ถือว่าน้อยอยู่นะอย่างถ้าเทียบกับตัวนี้ อันนี้ก็ประมาณ 400 กว่ารูปใช่ป่ะต่อแบต 1 ก้อนพี่ยังรู้สึกว่าแบตมันหมดเร็วใช่ป่ะ Z5 ก็ 400 กว่ารูปเหมือนกันยังไงก็พี่ว่าทั้งคู่ก็น่าจะต้องซื้อแบตเพิ่มก็ต้องมีแบตสำรองอย่างน้อยอีก 2 ก้อนนะครับถึงจะเพียงพอไม่งั้นไม่รอด แล้วก็ถัดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของช่องเสียบการ์ดนะครับของ Nikon Z5 มีช่องเสียบการ์ดให้ 2 ช่องนะครับเป็น SD card ทั้ง 2 ช่องเลยส่วนของ Canon RP มีช่องเสียบการ์ดแค่ช่องเดียวอันนี้ก็ต้องยกให้ Nikon Z5 อีกส่วนในเรื่องของขนาดและน้ำหนักนะครับของตัว Canon RP เนี่ยจะมีขนาดที่เบากว่าแล้วก็มีขนาดที่เล็กกว่านะครับถ้าใครซีเรียสในเรื่องของขนาดและน้ำหนักของกล้องเนี่ยก็ต้องยกให้ Canon RP นะครับที่มีน้ำหนักเบากว่านะครับ Canon RP น้ำหนักอยู่ที่ 485 กรัมนะครับส่วนของ Nikon Z5 เนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าเกือบ 200 กรัมนะอยู่ที่ 675 กรัม มาแถมนิดนึงในเรื่องของวิดีโอนะครับตัว RP สามารถถ่ายได้ 4K 30p นะครับส่วน Full HD ทำได้ที่ 60p นะครับแล้วก็ไม่มีไฟล์ Log ซึ่ง Z5 สามารถถ่าย 4K ได้ที่ 30p นะครับแล้วก็ Full HD ที่ 60p แล้วก็ไม่มีไฟล์ Log เหมือนกันจริงๆแทบไม่ต่าง ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าตัว Nikon Z5 มีบางอย่างที่เหนือกว่าที่มากกว่าอย่างค่า ISO อย่างระบบกันสั่น Speed Shutter ที่เร็วกว่าช่องมองภาพที่มีความละเอียดกว่านะครับแบตเตอรี่อึดกว่านะครับแล้วก็มีช่องเสียบการ์ดให้อีก 2 ช่องดูแล้วก็รู้สึกว่าตัว Nikon Z5 นี่มีอะไรที่เหนือกว่า RP ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับตัว Canon RP นะก็มีราคาที่ถูกกว่าก็เกือบหมื่นนะแล้วก็มีไฟล์ที่ใหญ่กว่านะครับที่ 26 ล้านแล้วก็มีจำนวนจุดโฟกัสที่มากกว่านะครับซึ่งมากกว่าเยอะมีจอที่เป็นจอ Vari Angle นะครับแล้วก็มีความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องที่เร็วกว่านะครับมีขนาดที่เล็กกว่าแล้วก็เบากว่านะก็ลองเอา2อย่างที่พี่สรุปเมื่อกี้นะครับลองมาตัดสินใจดูว่าเราจะเลือกตัวไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราชอบแบรนด์ไหนเราเป็น Canon หรือเราเป็น Nikon ถ้าหากใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับแล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ